สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่แขจะมาเล่านิทานให้ฟังกันนะคะ และนิทานเรื่องที่แม่แขจะเล่าเกี่ยวกับความเชื่อค่ะ ความเชื่อที่เชื่ออย่างสนิทใจด้วยสิคะ จะมีผลดีหรือผลร้ายนะ ลองมาฟังกันค่ะ กับนิทานเรื่องหมาป่ากับแกะ ในดินแดนสีเขียวที่เต็มไปด้วยต้นไม้ ดอกไม้ อันเป็นธรรมชาติที่สวยงาม ได้มีฝูงแกะตัวสีขาวๆ ขนฟูๆ กำลังกินต้นหญ้าอ่อนๆ กันอย่างเพลิดเพลิน แต่เอ๊ะ พุ่มไม้นั้นขยับไปมา และก็ได้มีหมาป่าโผล่ออกมาจากพุ่มไม้นั้น ซึ่งหมาป่าตัวนี้มันมีตำแหน่งด้วยนะคะ ตำแหน่งของมันก็คือ ทูตหมาป่าค่ะ และทูตหมาป่าคืออะไร ทูตหมาป่าก็คือตัวแทนของฝูงหมาป่า ฝูงหมาป่าได้ส่งทูตหมาป่ามา เพื่อจะมาเจรจากับฝูงแกะว่า นับตั้งแต่คนเลี้ยงแกะใช้หมาล่าเนื้อมาคอยปกป้องและคุ้มครองพวกท่านอยู่นั้น พวกท่านก็ไม่เคยที่จะได้ออกไปเที่ยวเล่นในท้องทุ่งเหมือนอย่างเคยเลยใช่ไหมล่ะ ซ้ำร้ายพวกเขายังยุยงให้พวกท่านกับพวกเราชาวหมาป่าเข้าใจผิดกันด้วย พวกเขาใส่ร้ายพวกเราว่าคอยจ้องที่จะทำร้ายพวกท่าน ซึ่งเรื่องนี้มันไม่จริงเลยใช่ไหมล่ะ เมื่อฟังจบเหล่าบรรดาแกะก็พากันเห็นด้วย เพราะตั้งแต่เจ้าหมาล่าเนื้อมาเฝ้าแทน ก็ไม่เคยเห็นฝูงหมาป่ามาจริงๆ และทูตหมาป่าก็ได้รีบกล่าวต่อไปอีกว่า หากพวกท่านนะช่วยกันขับไล่เจ้าหมาล่าเนื้อออกไปได้ พวกท่านก็จะได้อิสรภาพกลับคืนมาและพวกท่านก็ไม่ต้องกลัว เพราะพวกเราชาวหมาป่าจะรับรองความปลอดภัยให้กับพวกท่านเอง ทุกคนคะ จากที่ฟังทุกคนคิดว่าเหล่าฝูงแกะจะเชื่อหมาป่ากันไหมคะ ใช่แล้วค่ะทุกคน เหล่าฝูงแกะนั้นหลงเชื่อคำลวงของทูตหมาป่าไปอย่างสนิทใจเลย และเหล่าฝูงแกะก็ต่างช่วยกันขับไล่เจ้าหมาล่าเนื้อออกไป และแล้วหมาล่าเนื้อก็ได้ออกไปจากฝูงแกะนี้แล้วค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ และหลังจากที่หมาล่าเนื้อได้ออกไปแล้วนั้น ทูตหมาป่าก็ได้บอกกับชาวหมาป่าว่า เฮ้ยพวกเรา ทางสะดวกแล้ว ฝูงหมาป่าก็ค่อยๆออกมา และล่าแกะกินค่ะ ฝูงหมาป่าล่าแกะกินอาหารทีละตัว สองตัว จนหมดฝูงไปในที่สุด และนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า เป็นเรื่องยากนะคะ ที่จะให้ศัตรูร้ายเนี่ยกลับกลายมาเป็นมิตรที่ดีกับเราได้ ทุกคนคะ ทุกคนจะต้องไตร่ตรองคำพูดของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะคะ ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้น เราเชื่อถือได้ไหม มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หรือว่าเขาโกหก เป็นคำลวง อย่างเรื่องหมากับแกะนะคะ และนิทานเรื่องต่อไปก็คือนิทานเรื่อง หมีกับผึ้ง ในป่าแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ก็มีสัตว์น้อยใหญ่ต่างๆนานามากมาย และก็มีหมีตัวหนึ่ง หมีตัวนี้ทั้งตัวใหญ่โต และขนหนาฟู แต่ขณะนี้เจ้าหมีตัวนี้มันหิวโซมาก มันมองหาของกินในป่า และก็ได้บังเอิญเดินไปเจอกับรังผึ้งขนาดใหญ่ ที่ส่งกลิ่นหอมหวานอบอวลไปในทั่วบริเวณนี้ หมีตัวใหญ่ตัวนี้ไม่รอช้า เพราะมันหิวมาก มันจึงตัดสินใจดึงรังผึ้งนั้นลงมา และดูดกินน้ำผึ้งอย่างเอร็ดอร่อย ทันใดนั้นเอง เหล่าฝูงผึ้งก็แตกรัง พากันลุมต่อยหมีใหญ่ทันที แต่เหล็กในของผึ้งนั้นไม่สามารถทำอันตรายกับหมีใหญ่ให้เจ็บปวดได้เลยแม้แต่น้อยค่ะ ทุกคนคะ รู้หรือเปล่าว่าทำไมเหล็กในของผึ้งถึงไม่สามารถที่จะทำอันตรายกับหมีใหญ่ได้เลย ก็เพราะว่าขนของหมีใหญ่ทั้งหนาและฟูมาก ฝูงผึ้งจึงต้องมาปรึกษาหารือกัน ว่าจะทำยังไงดีนะ ถึงจะเอาชนะเจ้าหมีใหญ่ตัวนี้ได้ และในที่สุด ก็คิดออกผลสรุปจึงออกมาว่า พวกเราจะต้องต่อยหมีใหญ่ตรงบริเวณใบหน้านะ เพราะบริเวณใบหน้าเนี่ยแหละที่พวกเราจะสามารถเอาชนะได้ ผึ้งๆทั้งหลายเมื่อได้ยินดังนั้นก็ต่างพยักหน้า และจัดการกับหมีตัวโตใหญ่นี้ที่บริเวณใบหน้าของมัน ส่วนเจ้าหมีใหญ่นั้นก็กำลังกินอย่างเพลิดเพลิน ก็ไม่ได้ทันระวังตัว เลยโดนฝูงผึ้งรวมพลังกัน และบินเข้ารุมต่อยที่ใบหน้าของหมีใหญ่อย่างจัง จนหมีใหญ่กล่าวออกมาว่า โอ้ย โอ้ยข้าเจ็บ โอ้ยข้าเจ็บแล้ว และด้วยความเจ็บปวด เจ้าหมีใหญ่ทนไม่ไหว จึงต้องรีบวิ่งหนีจากตรงนั้น เพื่อเข้าไปในป่าลึกไปในที่สุด และนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า การใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาทำให้สามารถเอาชนะผู้ที่แข็งแกร่งกว่าได้ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับนิทาน สอนหนูน้อยให้เป็นคนดี พร้อมคติสอนใจ แม่แขฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่แขด้วยนะคะ YKJ Channel สวัสดีค่ะ
พวกเราเราสองมามีใจน้องกันและจูเนียร์